ฮะ แย่แล้วทำไมทั้งเมืองถึงมีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลยอะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ไม่นะโอ้นั่นดูสิลาวาค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วอะทำยังไงดีล่ะเนี่ยนี่พวกนายเห็นไหมลาวาเต็มไปหมดเลยโอ้ นั่นนั่นนั่นคือผู้รอดชีวิตจากลาวาสินะอืมแล้วถ้าเราลงไปอยู่ในนั้นบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะโอ้เราตกมาอยู่ในนี่อยู่ในที่นี่แล้ว ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเหมือนเป็นตลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยโอ้ตรงนี้มีเหรียญด้วยนะเฮ้ยนั่นต้นไม้หรือว่าเราต้องขึ้นไปที่นั่นนะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ลาวามาแล้วไม่นะอ้าวช่วยด้วยเออยังไงดีล่ะเราขึ้นไปบนต้นไม้นั่นได้ยังไงหรอโอ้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 น่าจะไม่เป็นอะไรอยู่นะอืม เฮ้ยนายอย่าผลักฉันนะหืมีเสียงอะไรด้วยน่ะโอ้ดูนั่นสินั่นอะไรอ่ะเจ้าลูกดำๆนั่นอ้าวไม่นะ เออ โอ้ย โอ้ยแต่ก็ยังรอดมาได้แฮะเกือบไปแน่เฮ้ยน่ากลัวจังเลยเฮ้ยลูกดำๆนั่นคืออะไรอ่ะดูสิเนี่ยเจ้าลูกดำๆนี่คืออะไรน่ะที่นี่ที่ไหนเนี่ยฮึบโอ้ เอ่ออันดับแรกเราต้องหาที่สูงๆก่อนหาที่สูงๆหาที่สูงๆเลยน่าจะสูงที่สุดในเมืองแล้วแหละนะดูสิรถล้มระเนระนาดเต็มไปหมดเลยนั่นน่ากลัวจังอ้าวลาวามาแล้วทุกคนขึ้นมาที่นี่เร็วอยู่ตรงนั้นมันอันตรายนะดูสิลาวาสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกคนขึ้นมาบนนี้แล้วโอ้ แย่แล้วคนเริ่มโดนลาวาดูดลงไปเรื่อยๆอ้า เอ้ยเออจะรอดไหมนั่นคนคนนั้นกระโดดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวลาวาก็จะหมดแล้วโอ้ โอ้ดูเหมือนว่าลาวาจะหมดแล้วแหละนะอืมเฮ้ยนั่นเขากินเบอร์เกอร์เขาเอาเบอร์เกอร์มาจากไหนอะอยากกินบ้างอะนี่ฉันมาอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย ฮะ หาทางขึ้นก่อนนะ ฮึบ นี่หรอตามเพื่อนไปโอ้ตรงนี้ ต้องระวังเออเออเออเกือบไปเกือบไป ฮึบ ฮึบนี่ไงขึ้นมาสูงมากแล้ว ตรงนี้จะปลอดภัยไหมนะน่าจะปลอดภัยอยู่แหละโอ้มีเงินให้เก็บด้วยแฮะ เฮ้ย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 ดูดิอยู่ๆพื้นก็ถล่มไปหมดเลยโอ้ไม่นะแย่แล้วแย่แล้ว ว้าวไม่พื้นถล่มลงไปหมดแล้ว โอ้โอ้อ้าว อะ เฮ้ยฉันชนะโอ้ฉันรอดว้าวสุดยอดเลย เย้ โอ้ ทุกคนอยู่บนนั้นกันหมดแล้วเหรออ่าเหลือฉันอยู่บนตรงนี้อยู่คนเดียวเองอะพวกนายรีบลงมาเร็วโอ้นี่เพื่อนมาเต็มเลยนี่ทุกคนขึ้นมาตรงนี้เร็วตรงนี้ต้องปลอดภัยแน่เลยอะ แงเก็บตังค์ไม่ทัน นั่นตรงนั้นอะไรอะรางรถไฟ อย่างนั้นเหรอโอ้โหมีที่ปีนขึ้นมาตรงนั้นด้วยแฮะทุกคนเกาะกลุ่มกันไว้นะโอ้ดูสิพื้นค่อยๆพังแล้วพื้นโดนลาวาเผาอ่ะไม่นะ เธอขึ้นมาเร็วอย่าอยู่ตรงนั้นดูสิลาวาท่วมเลยไหลลงไปพื้นข้างล่างแล้วอ่ะ อ่าดูสิ โอ้ เจอคนรู้จักด้วยเหรอ สวัสดีจ้า โอ้ ตรงนั้นเขาหยิบธงกันเหรอ หยิบบ้างได้ไหมอ่ะ มันคือธงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ต้องไปตรงไหนแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ ตรงนี้น่าจะสูงที่สุดในเมืองนะ โอ้ คนเยอะจังเลย โอ้ my god เออปีนขึ้นไปเลยได้ไหมได้ได้ไหมได้ไหมโอ้ my god ทุกคน ทุกคน เออ เออ <laughs> ไม่รอดแล้วไง โอ้ ไม่รอดแล้ว ตรงนี้เขาแจกของเหรอ โอ้ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ ที่ฝึกซ้อม ที่ฝึกซ้อม อู้ อย่าตกลงไปนะทุกคน ฮึบ เอือ <laughs> โอ้ นี่ มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยหลายคนเลยนะเนี่ย อ้าว คุณมิซุริ เอาเบอร์เกอร์มาจากไหนล่ะคะนั่น <laughs> ดูเหมือนรอบต่อไปกำลังจะเริ่มนะ เอ๊ะ เราก็ต้องลงไปอยู่ตรงนั้นบ้างสินะ เฮ้ย นี่ไง ฮึบ ปีน ปีน ปีนทุกคน ทางนี้เร็ว วะ หล่นลงมาแล้ว ว้าย ระวังมาแล้ว ระวังมาแล้ว เอือ โถ่ตายตั้งแต่รอบแรกเลย นี่ล็อกแฮะนี่หรอ มีหลายอย่างเลยนะเนี่ย มีไอติม มีไก่ทอด แล้วเรามีตังค์เท่าไหร่ล่ะเนี่ย เราถึงซื้อได้เนี่ย กินไหม เธอกินไหม นายนายกินเปล่านาย กินน้ำหน่อย กินน้ำสุดยอดเลย โอ้ นี่มีของเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาไว้ทำอะไรบ้างเนี่ย โอ้ ว้า อุ้ย ที่นี่มันเมืองหนาวนี่นะ ว้าว สุดยอดเลย เอาละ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  นี่หรอ ทางนี้หรอ ขึ้นด้วย ขึ้นด้วย กระโดดขึ้นไปบนนี้ อ่ะ ติด อ่ะ ติด อื้อติดเอ้ย ขึ้นมาได้แล้ว สดน้ำหน่อย เงียบเฮ้ย ชุ่มคอ ชื่นใจ เฮ้ย เธอขึ้นมาบนนี้เร็ว แบ่งที่กัน รอดไหมเนี่ย ฮะ ฉันจะรอดไหม โอ้ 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 กินเบอร์เกอร์ <laughs> กินเบอร์เกอร์ <laughs> ทุกคนกินเบอร์เกอร์ อ่า เจอคนรู้จักอีกแล้วอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ ตกใจเลย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย เฮ้ย เบอร์เกอร์ยังกินไม่หมดเลย กินให้หมดก่อน โอ้ต้องขึ้นไปบนนู้น ไปเร็ว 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 เฮ้ย นี่ขึ้นมาถึงแล้ว หวังว่ามันคงจะไม่ เจ๊งกระบงไปนะ ดองแดง เฮ้ย เฮ้ย มันคือปืนหรอกเหรอ วาย ขึ้นมาเต็มเลย เมื่อกี้ใครเรียกคะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้น เฮ้ย พวกเธอระวัง โอ้ my god ล้มลงไปหมดเลยอ้า เออ เฮ้ย รอดไป รอดไป เออ นู่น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 ฉันเห็นที่ปีนแล้ว ทุกคนตามมาเร็ว มีทางไหนอีกอะ นู่นเหรอโหไกลจังโห โหลาวาขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ทุกคน ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว รอก่อน โอ้ ขึ้นมาถึงแล้ว นั่นมีคน มีผู้รอดชีวิตมาด้วย ทั้งหมดสามคนสี่คน <laughs> รวมเราแล้วเป็นสี่คนนะ ผู้รอดชีวิต โอ้โห เกือบไปเกือบไป ยังรอดอยู่นะ ยังรอดอยู่ โอ้โห เรามันเทพจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> คุณมิสลิอร่อยไหมคะ ขออยู่เกาะนี้แล้วกันนะลาวามาแล้ว ลาวามาแล้ว โอ้ โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ หน้าเราจุ่มต้นไม้อยู่ หน้าเราจุ่มต้นไม้อยู่ดู โอ้โอ้ มาแล้วโอ้ย จะขึ้นมาถึงเราไหมเนี่ย โอ้ my god อ้าว อ้าว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาถึงแล้วอ่ะ เออ โอ้ย ยังรอดอยู่เหรอ รอดได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย เขาเป่า เขาเป่าแซกเหรอเขาเป่าแต่อะไรเนี่ย รอดได้ยังไง รอดได้ยังไง ขอ ขอสักเพลงหนึ่งอะขอ ขอสักเพลง อยากได้แบบเพลงแรปอะไรเงี้ย โอ้ ด่านต่อไปมาแล้วครับ โอ้ โอ้ สูงมากเลยอะต้องไปตรงนู้น โอ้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 ติดเพื่อน ติดเพื่อน แอะ เอื้อ เอ้า ตายเฉย ตาย <laughs> ได้ยังไงกันคะเนี่ย อะไรกันคะเนี่ย โอ้ย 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 สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย มาจำลองการหนีลาวา <laughs> แต่คิดว่าคงจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆแน่เลยลาวาเอาละเราไปหาอะไรกินปิดท้ายซะหน่อยดีกว่า กินอะไรดี โอ้ เบื่อของกินแล้วอะเอาอะไรที่มันแบบเจ๋งๆดีกว่า นี่ ได้ปะอ้าวตังค์ไม่พอแฮะ <laughs> ตังค์ไม่พออะ กินทาโก้ กินทาโก้ ได้ปะอ่ะทาโก้ก็ไม่พอซื้อโถเอ้ย อ่ะ นี่ เฮ้ย กินน้ำปิดท้ายซะหน่อย อืม ชื่นใจ